เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเจาะข้อสอบ เก้า วิชาสามัญชีววิทยา ของอาจารย์สมานแก้วไวยุทธชุดที่ สี่ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มาต่อกันที่ข้อ เก้าสิบห้า กันเลย ข้อ เก้าสิบห้า นะคะ โจทย์ถามว่าในการแบ่งเซลล์ที่มีการแบ่งนิวเคลียสแบบไมโตซิส เซนโตรโซมมีการจำลองตัวเองและเคลื่อนที่แยกจากกันในระยะใดตามลำดับค่ะ อ่ะสำหรับข้อนี้นะคะ เขาพูดถึงการแบ่งนิวเคลียสแบบไมโตซิสใช่ไหม แล้วเขาก็อยากรู้ว่าเหตุการณ์ที่เขาถามถึงเนี่ยมันเกิดขึ้นในระยะใดตามลำดับ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยก็ต้องมาดูก่อนเนอะว่าการแบ่งนิวเคลียสแบบไมโตซิสเนี่ยมันมีกี่ขั้นตอนยังไงบ้างนะคะอ่ะโดยการแบ่งนิวเคลียสแบบไมโตซิสเนี่ยจะเป็นการแบ่งนิวเคลียสที่พบในเซลล์ร่างกายนะคะ แล้วก็พอแบ่งเซลล์พอแบ่งเซลล์เสร็จแล้วเนี่ยจำนวนโครโมโซมของเซลล์ลูกเนี่ยจะมีจำนวนเท่าเดิมอ่ะเมื่อเทียบกับเซลล์แม่นะคะ โดยการแบ่งนิวเคลียสแบบไมโตซิสเนี่ยจะมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะก็คือ อินเตอร์เฟสค่ะ โดยในขั้นตอนอินเตอร์เฟสนะคะ เราก็จะแบ่งย่อยเป็นอีก สาม ขั้นตอนย่อยๆ ก็คือ จี หนึ่ง S แล้วก็ จี สอง เฟสค่ะ สำหรับขั้นตอน จี หนึ่ง เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่มีการสังเคราะห์สารต่างๆที่จำเป็นต่อการแบ่งเซลล์ค่ะอ่ะโดยสารที่จำเป็นต่อการแบ่งเซลล์นะคะ ก็จะเป็นพวกเอนไซม์ต่างๆ สังเคราะห์ไมโทคอนเดรียขึ้นมา สังเคราะห์เซนทริโอลขึ้นมา อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ในขั้นตอน จี หนึ่ง เฟสเนอะ ส่วนในขั้นตอน S เฟสนะคะ ในขั้นตอนนี้เนี่ย มันก็จะมีการจำลอง ดี เอ็น เอ ค่ะ อ่ะ โดยจุดมุ่งหมายของการจำลอง ดี เอ็น เอ นะคะ ก็เพื่อเพิ่มจำนวนโครมาติดค่ะ เพื่อทำให้หนึ่งโครโมโซมเนี่ยมีสองโครมาติดนั่นเอง ส่วนในระยะ จี สอง นะคะ ก็เป็นระยะที่เตรียมความพร้อมในการแบ่งเซลล์ต่อไปค่ะ อ่ะ แล้วก็ถ้าเป็นวาดรูปจำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ในระยะอินเตอร์เฟสมันก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือยังมีเยื่อหุ้มนิวเคลียสอยู่ ภายในนะคะก็ยังมีนิวคลีโอลัส แล้วก็มีเส้นใยโครมาตินเนี่ยหดตัวกันอยู่ภายในนิวเคลียส แล้วก็จะเริ่มมีเซนทริโอลเนี่ยเกิดขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์นะคะที่เกิดขึ้นในระยะอินเตอร์เฟสนั่นเอง ต่อมาค่ะเรามาดูระยะถัดมา ก็คือระยะ โปรเฟสค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นในระยะโปรเฟสนะคะ ก็คือ เส้นใยโครโมโครมาตินเนี่ยจะเริ่มเกิดการหดตัวค่ะ อ่ะ แล้วก็เยื่อหุ้มนิวเคลียสและนิวคลีโอลัสเนี่ยจะเริ่มเกิดการสลายตัวค่ะ นอกจากนี้นะคะ เซนโตรโซมก็จะเริ่มแยกออกจากกัน แล้วก็เริ่มมีการสร้างเส้นใย spindle fiber ค่ะ แล้วก็ถ้าวาดภาพจำลองเหตุการณ์นะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ ก็คือเยื่อหุ้มนิวเคลียสเนี่ยก็จะเริ่มสลายนะคะ เส้นใยโครมาตินเนี่ยจะเริ่มหดตัว จนเห็นเป็นโครโมโซมเป็นแท่งเลยนะคะ แล้วก็เซนโตรโซมเนี่ยจะเริ่มแยกออกจากกันค่ะ แล้วก็งอกสาย spindle fiber ออกมายึดกันไว้ อ่ะ ประมาณนี้ ต่อมานะคะ ก็เป็นระยะถัดไปก็คือระยะเมตาเฟสนั่นเอง สำหรับระยะเมตาเฟสเนี่ย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือเป็นระยะที่โครโมโซมเนี่ยมีการหดตัวมากที่สุด แล้วก็โครโมโซมเนี่ยจะมาเรียงกันที่กึ่งกลางเซลล์ค่ะ ในแนว equatorial plate หรือว่าเรียกว่า metaphase plate ก็ได้ อ่ะ แล้วก็ถ้าวาดภาพจำลองเหตุการณ์นะคะ มันก็ จะเป็นประมาณนี้ มีโครโมโซมนะคะ มาเรียงกันกึ่งกลางเซลล์ ในแนว equatorial plate นะคะ แล้วก็จะมีเส้นใย spindle fiber เนี่ย งอกออกมาจากเซนโตรโซมมายึดโครโมโซมไว้ค่ะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในระยะเมตาเฟสนะคะ มาดูกันที่ระยะถัดไปกันเลยก็คือระยะอนาเฟสค่ะ สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในระยะอนาเฟสนะคะ ก็คือ spindle fiber เนี่ย มันจะเริ่มหดสั้นลงค่ะ แล้วก็ทำให้เกิดการแยกกันของ sister chromatid ค่ะ อ่ะ ถ้าวาดภาพจำลองเหตุการณ์มันก็จะเป็น ประมาณนี้ ถ้าเปรียบเทียบ กับระยะเมตาเฟสนะคะ ก็เหมือนกับว่าเส้นใย spindle fiber ที่มันยึดโครโมโซมอยู่เนี่ย มันหดสั้นลง ก็เลยทำให้โครโมโซมฉีกขาดนะคะ แล้วก็เห็นเป็นการแยกกันของ sister chromatid ดังภาพนี้นั่นเอง และระยะสุดท้ายนะคะ ระยะที่ห้า เทโลเฟสค่ะ สำหรับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในระยะเทโลเฟสนะคะ ก็คือโครโมโซมจะเกิดการคลายตัวค่ะ โครโมโซมเกิดการคลายตัว เยื่อหุ้มนิวเคลียสและนิวคลีโอลัสนะคะ เริ่มเกิดการสร้างใหม่ค่ะ แล้วก็จะเริ่มมีการแบ่งไซโตพลาซึมขึ้นค่ะ อ่ะ ถ้าวาดรูปจำลองเหตุการณ์มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เริ่มมีการสร้างเยื่อหุ้มนิวคลีนิวเคลียสขึ้นมาใหม่ แล้วก็จะเริ่มมีการแบ่งไซโตพลาซึมนะคะ แล้วในที่สุดมันก็จะแยกออกจากกันเป็นสองเซลล์นั่นเอง อ่าในขั้นตอนสุดท้ายของการแบ่งเซลล์เนี่ย จะสังเกตว่าพอมันแยกออกจากกันเป็นสองเซลล์นะคะ ในเซลล์ลูกเนี่ยมันก็จะมีจำนวนโครโมโซม หนึ่ง สอง และสาม แท่ง อ่ะ ก็คือเท่ากับตอนแรกเลยที่ในหนึ่งเซลล์มีโครโมโซมจำนวนสามแท่งนะคะ แต่สิ่งที่มันแตกต่างกันเนี่ยก็คือ ตอนเริ่มเนี่ยหนึ่งโครโมโซมมันมีสองโครมาติดใช่ไหม แต่ว่าพอจบระยะเทโลเฟสแล้วเนี่ย หนึ่งโครโมโซมเนี่ยมันจะเหลือแค่หนึ่งโครมาติด แต่ว่าจำนวนโครโมโซมเนี่ยมันก็ยังมีสามแท่งเท่ากันเหมือนเดิม อ่ะ อันนี้นะคะก็เป็นขั้นตอนทั้งหมดค่ะที่เกิดขึ้นในการแบ่งเซลล์แบ่งนิวเคลียสแบบไมโตซิสนะคะ เรียงตามลำดับก็คือ อินเตอร์เฟส โปรเฟส เมตาเฟส อนาเฟส และเทโลเฟสตามลำดับ ทีนี้เราย้อนกลับไปดูโจทย์กันนิดนึง โจทย์เนี่ยเขาถามถึงการแบ่งนิวเคลียสแบบไมโตซิสนะคะว่าเซนโตรโซมเนี่ยจะมีการจำลองตัวเองและเคลื่อนที่แยกจากกันในระยะใด อ่าระยะที่มีการจำลองเซนโตรโซมนะคะ พี่บอกแล้วว่าในระยะ จี หนึ่ง เนี่ยมันจะมีการสังเคราะห์สารต่างๆที่จำเป็นต่อการแบ่งเซลล์ ซึ่งสารต่างๆเนี่ยก็รวมถึงเอนไซม์ไมโทคอนเดรีย แล้วก็เซนทริโอลค่ะ เพราะฉะนั้น เซนทริโอลหรือว่าเซนโตรโซมนะคะ มันจะถูกจำลองตัวเองเนี่ย มันจะมีการจำลองตัวเองในระยะ อ่าขออภัยค่ะอ่ะเมื่อกี้ที่พี่พูดถึงเนี่ยมันคือการที่เซนทริโอลถูกสร้างขึ้นมาใช่ไหมแต่ว่าถ้ามันมีการจำลองตัวเองเนี่ยมันจะถูกจำลองในระยะเดียวกับการจำลอง ดี เอ็น เอ เลยก็คือจะมีการจำลองเซนทริโอลขึ้นมาด้วยเพราะฉะนั้นระยะที่เซนโตรโซมมีการจำลองตัวเองเนี่ยก็คือระยะ S phase นั่นเองซึ่งก็มีอยู่สอง choice นะคะ อ่ะอย่าง เอ่อเมื่อกี้นะคะพี่ สะเพร่าไปนิดนึงตรงที่ พี่อ่านโจทย์ไม่ดีพอเนอะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยพี่อ่านเป็นว่าเซนโตรโซมมีการ สร้างขึ้นมาหรือว่าถูกจำลองขึ้นมาเนี่ยเมื่อระยะใดแต่โจทย์เนี่ยเขาถามถึงเซนโตรโซมมีการจำลองตัวเองในระยะใดนะคะอ่ะอันเนี้ยเป็น ความที่น้องๆเนี่ยก็ต้องอ่านโจทย์ให้รอบคอบเนอะเป็นการใช้ภาษาของโจทย์ที่อาจจะทำให้คำตอบเนี่ยเปลี่ยนไปได้เลยเหมือนกันนะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นนะคะคำตอบแรกเนี่ยเราจะได้ว่าเซนโตรโซมมีการจำลองตัวเองขึ้นมาในระยะ S phase ค่ะ และอีกคำถามหนึ่งเขาถามว่าเซนโตรโซมเนี่ยจะเคลื่อนที่แยกจากกันในระยะใด อ่ะ คำตอบนะคะก็คือในระยะโปรเฟสค่ะที่เซนโตรโซมเนี่ยจะเริ่มแยกออกจากกันแล้วก็เริ่มสร้างเส้นใย spindle fiber ขึ้นมายึดกันนั่นเองเพราะฉะนั้นคำตอบใน choice ที่ในข้อที่สองคำถามที่สองก็คือระยะโปรเฟสนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับในข้อ เก้าสิบห้า เนี่ย ระยะที่เซนโตรโซมมีการจำลองตัวเองก็คือระยะ S phase และเซนโตรโซมมันจะเคลื่อนที่ออกจากกันในระยะโปรเฟสนั่นเองก็ตรงกับ choice ข้อ สาม ค่ะ น้องๆบางคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าแล้วระยะโปรเมตาเฟสเนี่ยมันคืออะไร ระยะโปรเมตาเฟสนะคะมันเป็นระยะที่ อยู่ระหว่างระยะโปรเฟสกับเมตาเฟสคือเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านระหว่างโปรเฟสจะจะเข้าสู่เมตาเฟสนั่นเองค่ะ อ่ะสรุปอีกรอบนะคะสำหรับข้อนี้เนี่ยเขาพูดถึงการแบ่งนิวเคลียสแบบไมโตซิสใช่ไหมซึ่งน้องๆเนี่ยก็ต้องรู้ก่อนว่าการแบ่งนิวเคลียสแบบไมโตซิสนะคะมันมีกี่ขั้นตอนแต่ละขั้นตอนเกิดเหตุการณ์ใดขึ้นบ้างนะคะถึงจะทำโจทย์แนวๆนี้ได้เนอะว่าเหตุการณ์ที่เขาถามถึงเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในระยะใดตามลำดับนะคะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
กดปุ่มกระดิ่งให้ดังกรุงกรุงกริ๊งกริ๊งตอนความรู้เรื่องใหม่มา ไหนล่ะปุ่มกระดิ่ง โอ้นี่ไง เย้ เจอแล้ว กดสิคะ